สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุย และแล้วก็วันนี้ก็คือพามากิน ตำไทย มาม่าหมาล่าแห้ง กินกับผัก เบบี้คอส นะคะทุกคน และแล้วก็ระหว่างรอน้องวอนเราก็จะกินรอก่อน น้องวอนไปตากผ้า แล้ววันนี้เราอยากกินตำไทยมากๆ ตำไทยอร่อย อร่อย ไข่ต้มอยู่ในหม้อ น้องวอนไปตากผ้ามาแล้ว สวัสดีครับ ร้อน เพิ่งไปอาบน้ำมาพัดลมมันเป่าผมแม่ น้องเพิ่งอาบน้ำมาไม่ใช่หรอ
อืม
มาม่าหมาล่า ไข่ต้มอยู่ในหม้อแม่บอกแล้ว กดเข้าไปสิ กดเข้าไปให้มันมีเสียงก่อน ไม่ต้องไม่ต้องบีบไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นปล่อยไว้อย่างนั้น แล้วก็บีบเข้า กดเข้าไป เออ ล็อก
พี่ไปทางไหน
ก็น้องล็อกไม่สนิท อืมปอกผมอ่ะ
อืม หาวิธีอ่ะ
มันก็ไม่ได้ร้อนหรือเปล่า รู้สึกว่า ทำไมมันไม่ค่อยอร่อย
อะไร
หรือว่า เราใส่เครื่องมันน้อยไป ถ้าเราใส่เครื่องมันเยอะกว่านี้มันก็จะเผ็ดกว่านี้ เป็นไง
มาม่า แต่มันมันออกจืดๆเหมือนเหมือนนาซอง
อืมเราใส่หมด
ใส่เปล่า
มันจะเค็มมา
ๆว่าใส่พริกเพิ่ม
ถ้าอยากใส่พริกเพิ่มไปปิดพัดลมอยู่วุ่นในห้องหมด
อืม
เอาลองคลุกดูก่อนเนาะ
ว่าทำไมสีมันดูไม่เผ็ดอ่ะ
กินบ่อยๆก็ไม่ดีนะคะทุกคนโซเดียม โซโลโซเดียมมันเยอะมาก ว้าย
มันถึง
นู่นตรงนู้นอะ
อะไรวะอืม
นี่
เหนียว
เพราะว่าเราใส่ไปแค่สองซองเพราะว่ามาม่ามันสี่ซอง ตอนแรกว่ากลัวมันเค็มเกินเนี้ยทุกคนถ้าเราถ้ามันเค็มเกินแล้วมันแก้ยาก ที่มันเครื่องขึ้นมา เป็นไง
อร่อยขึ้น
ดีขึ้นแต่ว่าเค็มกว่าเดิม
มันก็เค็มนะ
จะกินไข่ต้มไหม
อืม มีความเผ็ดนิดนิดแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม มันก็จะ รู้สึกว่าชา ปาก ชาลิ้นมากกว่าเดิม ไม่ค่อยชอบกินสักเท่าไหร่
หน้าซอสมันมันดูเหมือนมันเผ็ดอ่ะ แต่ยังไม่เผ็ดนะ
มันเผ็ดหรือไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ไม่ชิมหมอจับแพ้
อืมอร่อยเนาะ
ผักเบบี้คอส
อืม
เอาตังไป สี่สิบบาทไปเข้าแมคโครนะคะทุกคน แล้วก็ได้ผักเบบี้คอสมาถุงหนึ่ง เราได้เอาไปชั่งก่อนว่าตังเราจะพอไหม พอค่ะ เพราะว่าเบบี้คอสถุงหนึ่งก็ น้ำหนักไม่ถึงกิโล ยี่สิบสี่บาท
ถูกมากได้เยอะมาก
ถูกกว่าตลาดอีก ได้มาขนาดนี้เลย
ทำไมปากลมมันแดง
ปะค่ะ ดูสิมันเหมือนจะเผ็ดมากๆแต่ก็ ไม่เผ็ดหรือว่าถ้าเราใส่หมดอาจจะเผ็ด เหมือนฝนจะตก เอ้ยก็ไม่ถูกดิ อร่อย